เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินประโยคนี้นะคะ อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว เพราะการทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว มันจะทำให้ชีวิตคุณค่ะ ไม่ได้เติบโต ไม่ได้พัฒนา ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย เพราะมัวแต่คิดว่า ฉันรู้แล้ว ฉันรู้แล้ว แต่ก็ยังมีอีกหลายๆคนค่ะ ที่เข้าใจในเรื่องนี้เป็นอย่างดี คุณบอกตัวเองเสมอว่า ฉันก็ไม่ได้เป็นน้ำเต็มแก้วนะ ฉันก็ขยันเรียนรู้นะ ฉันเรียนเยอะมาก ฉันฟังเยอะมาก ฉันศึกษาเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะมากๆ แต่ทำไมชีวิตฉันก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิม ทำไมถึงไม่พัฒนา ทำไมถึงไม่ได้เติบโตไปไหน แบบที่ใครๆบอกว่า ถ้าหากว่าเป็นน้ำไม่เต็มแก้ว แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ เหตุผลของเรื่องนี้ก็คือ ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า คุณเรียนเยอะแค่ไหน คุณเรียนแพงแค่ไหน คุณเรียนกับใครมา หรือคุณฟังอะไรมาบ้าง แต่สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ว่า เวลาที่คุณเรียนรู้ คุณแค่รู้สึกดีที่ได้รู้หรือเปล่า คุณแค่รู้สึกว่าตัวเองฉลาดมากขึ้น เวลาที่ตัวเองได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือเปล่า วันนี้มีหลายคนติดกับดักในเรื่องนี้เยอะมากค่ะ คุณขยันเรียน คุณเสพติดการเรียนรู้ แต่มันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกฉลาดมากขึ้นที่ได้รู้ เวลาที่คนเราแค่รู้สึกว่าตัวเองฉลาดขึ้น รู้สึกว่าตัวเองรู้มากขึ้น รู้สึกว่าตัวเองรู้มากกว่าคนอื่น บางครั้งมันก็เป็นการเสพติดความรู้สึกดีค่ะ คุณแค่รู้สึกดีกับสิ่งเหล่านี้ แต่ว่าประเด็นสำคัญ ความรู้สึกดีมันไม่ได้ช่วยทำให้ใครประสบความสำเร็จค่ะ ถ้าหากวันนี้การเรียนรู้ของคุณไม่ได้เรียนรู้เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่ได้เรียนรู้เพื่อที่จะเติบโต ถามตัวเองให้ดีๆค่ะว่า คุณเรียนไปเพื่ออะไรกันแน่ เรียนไปเพื่อให้รู้สึกว่ารู้ หรือเรียนไปเพื่ออยากที่จะเปลี่ยนแปลง อยากที่จะเก่งมากขึ้นจริงๆ แล้วการที่คุณจะเป็นคนที่เก่งมากขึ้นจริงๆ แน่นอนที่สุดว่ามันไม่ใช่แค่รู้ค่ะ แต่คุณจะต้องเอาความรู้ที่คุณได้ร่ำเรียนมา ได้ลงคอร์สมา ได้ฟังมา เอาไปใช้ เอาไปลงมือทำจริงๆ เอาไปทำให้เกิดความเข้าใจ และเกิดประสบการณ์ในเรื่องนั้นจริงๆ ถ้าหากว่าคุณทำแบบนี้ สิ่งนี้ต่างหากที่มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ เพราะสิ่งเดียวค่ะ ที่จะทำให้คนเราก้าวหน้าและเดินไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จ นั่นก็คือการลงมือทำและเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เรียนรู้จากสิ่งที่ได้พบเจอในขณะที่คุณกำลังเอาความรู้ที่คุณได้ร่ำเรียนมาไปใช้ไปทำ วิชาความรู้ที่เราได้เรียนรู้ค่ะ มันอาจจะทำให้เรารู้ แต่คุณจะไม่ได้เข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง และเป็นมันจริงๆ จนกว่าคุณจะได้นำมันไปใช้ ใช้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือในชีวิตของคุณ ขอยกตัวอย่างคนที่ชอบฟัง podcast เลยแล้วกันนะคะ บางคนฟัง podcast เยอะ ฟังเรื่องราวดีๆเยอะมาก ฟังเรื่องแรงบันดาลใจ แนวคิดการพัฒนาตัวเองเยอะมากๆ แต่สุดท้ายแล้วชีวิตคุณก็ยังอยู่ที่เดิม เพราะว่าอะไรคะ เพราะคุณเอาแต่ฟังค่ะ แต่คุณไม่ได้เอามันไปใช้เลยจริงๆ คุณไม่ได้เอาสิ่งที่คุณได้ฟังมา ได้ยินมา เอาไปใช้กับชีวิตคุณจริงๆ เมื่อเป็นแบบนี้แล้ว ผลลัพธ์มันก็ย่อมไม่มีวันเกิดขึ้นค่ะ มันเหมือนกับการที่คุณศึกษาวิชาการปลูกต้นไม้ คุณรู้ว่าต้นไม้ต้นนี้จะต้องปลูกยังไง รดน้ำแบบไหน พรวนดินยังไง รดน้ำกี่ครั้ง แต่คุณไม่เคยลงมือที่จะปลูกต้นไม้ต้นนั้น เพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่มีวันที่จะได้เห็นความงอกงาม ความเจริญเติบโตของต้นไม้ต้นนั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากคุณต้องการชีวิตที่เติบโตก้าวหน้าประสบความสำเร็จ อย่าเพียงคิดแค่ว่าคุณไม่ได้เป็นน้ำเต็มแก้ว อย่าเพียงแค่เสพติดการเรียนรู้และความรู้สึกดีที่ได้รู้และรู้สึกว่าตัวเองฉลาดมากขึ้น แต่จงนำสิ่งที่คุณเรียนรู้ ไปทำให้เกิดการพัฒนา ไปลงมือทำจริงๆ จงบอกตัวเองเสมอค่ะว่าคุณเรียนรู้เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง เรียนรู้เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ เรียนรู้เพื่อเอาไปช่วยเหลือผู้คน ทำแบบนี้ต่างหากค่ะ มันจึงจะทำให้ความรู้ของคุณมีประโยชน์ และทำให้ชีวิตของคุณพัฒนาก้าวหน้ามากขึ้น ถ้าหากว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมพิมพ์มาบอกจอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ